สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ โดยคิดค้นโดยอาจารย์อนันตกรนะคะ
ครับก็อยู่
เดี๋ยวให้อาจารย์ลองอธิบายการทำงานของเครื่องนี้คร่าวๆนะคะ
เครื่องนี้ครับมันเป็นเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์โดยหลักการทำงานของเครื่อง คือจะใช้แดดเป็นหลักแต่ใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อ ใช้ใช้พัดลมให้ระบายความชื้นออกครับ แต่ในตู้นี้ทำอุณหภูมิได้ เกิน หกสิบ องศาถ้าแดดจัดๆนะครับ วัสดุที่ใช้ทำตู้เป็นแผ่นอลูซิงค์ทั้งหมด แล้วตะแกรงที่ตากคือสแตนเลสนะครับ
ตู้นี้ตากอะไรได้บ้างอะคะ
ตู้นี้ครับตากได้ทุกอย่างครับที่ใช้กับอาหารไม่ว่าเป็นปลาแดดเดียวเนื้อแดดเดียวกล้วยตาก หรือสินค้าเกษตรบางอย่างพวกเห็ดหลินจือพวกผลไม้ที่ตากแห้งอบแห้งใช้ได้หมดเลยครับเพราะว่ามันสะอาดแล้วก็จะไม่มีฝุ่นไม่มีแมลงเข้ามาตอมเลยเกาะเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วมันแตกต่างจากตู้อบของที่อื่นยังไงบ้างอะคะ
คือตู้ของเรา จะเป็นใช้แผงโซลาร์เซลล์กับพัดลมเพื่อช่วยในการระบายความชื้นออกจากตู้เวลาเราตากความร้อนทำให้ไอน้ำมันลอยเป็นความชื้นนะครับแล้วไอ้พัดลมเราเนี่ยจะดูดดูดความชื้นออกทำให้แห้งเร็ว แล้วสินค้าที่เราตากจะไม่เป็นเชื้อราครับจะความจะความชื้นจะออกหมดเลย
อืมค่ะ ตู้นี้เนี่ยตากกล้วยได้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตู้นี้ถ้ากล้วยลูกใหญ่ๆนะฮะอยู่ประมาณร้อยสิบลูก
ร้อยสิบลูกเหรอคะอ๋อแล้วต้องตากนานแค่ไหนอะคะ
ครับ ครับ ถ้าแดดดีใช้เวลาตากประมาณสามวันครับถ้าปกติเลยก็ต้องตากเป็นอาทิตย์ถ้าที่ก็ตาก
อ๋อ อ๋อสามวันนี้หมายถึงสามแดดใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามแดดใช้ได้เลย
อ๋อค่ะเอ่อแล้วมีกี่ขนาดให้เลือกคะตู้นี้
ตู้เรานี้จะมีสามขนาดครับมีขนาดเล็กและขนาดกลางอีกตู้หนึ่งขนาดใหญ่สองเมตรครับอันนี้แปดสิบอันนี้เมตรห้าสิบและสองเมตรมีสามขนาด
อ๋อค่ะแล้วขนาดสองเมตรนี่ตากได้เยอะไหมคะ
อ่าสองเมตรนี่เยอะเลยครับสองเมตรให้ถ้าตากกล้วยนะครับได้ประมาณสี่เครือ
ก็คือทำขายได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วกลุ่มลูกค้าที่ซื้อพวกนี้อะเป็นกลุ่มไหนได้บ้างอะ
อ๋อคือทั่วไปครับชาวบ้านทั่วไปก็ใช้ได้แต่ลูกค้าหลักๆที่ใช้คือแม่บ้านพวกกลุ่มเกษตรพวกเอส
อืม
เอ็ม อี อะไรพวกนี้เขาจะไปทำเป็นเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเอามาใช้กันตามบ้านก็ตากได้ตู้เล็กอย่างเงี้ยตากได้ครับ
อ๋อค่ะพอดีเห็นมีพัดลมอยู่ตรงนี้เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันจะช่วยดูดดูดความชื้นใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ฮะ พัดลมตัวนี้ฮะมันช่วยระบายความชื้นออกเวลาเราตากงานเราตากมันจะมีไอน้ำลอยความน้ำลอยแล้วที่พัดลมเนี่ยจะดูดไอน้ำออกไปทำให้งานที่เราตากจะแห้งเร็ว
อืมค่ะ
แห้งเร็วและไม่มีความชื้น
อ๋อ ค่ะ ใช้งานได้นานใช่ไหมคะตู้ตัวนี้
อ่าตลอดการอายุการใช้งานเลยครับจะมีแค่พัดลมเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยใช้ครั้งเดียวเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับ